โอเค สวัสดีครับ ก็นะครับวันนี้จะเป็นการเรียนการสอนเนาะของเราจริงๆอ่ะเราจะมีประเมินกันทุกเดือนนะครับ เข้าไปเจอนักเรียนกันเดือนละครั้ง แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะนักเรียนหลายๆคนก็ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับมาไม่ใช่มาโรงเรียนมาโรงเรียนไม่ได้เนาะก็วันนี้นะครับคุณครูอยู่กับนักเรียนโรงเรียนมัญจาคริสเตียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่5เนาะโอเค เด็กๆครับ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มา ทบทวนกันก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้เป้าหมายของเราคือการทบทวนนะครับ โอเคมาเด็กๆครับ จับดิน ลืมกันหมดแล้ว เอาไมค์เปิดไมค์กันก่อนสักแป๊บนึงเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อนเปิดไมโครโฟนก่อน คุณครูขอดูหน่อยว่าตอนนี้พวกเราตื่นกันหรือยังนะ ทุกคนได้ยินเสียงครูชัดไหมครับ
ได้ยินชัด
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเนาะ โอเค พอดีครูอาจจะใช้กล้อง2ตัวนะครับ กล้องที่1ก็คือตัวที่ถ่ายหน้าครูนะครับ กล้องที่2เนี่ย จะเป็นตัวที่ถ่ายลูกคิด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสักนิดสักหน่อยนะ แต่เป้าหมายหลักๆ แน่นอนนะครับ วันนี้เราไม่ได้ต้องการจะ ทดสอบอะไรมากก็คือเราต้องการทบทวนกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าอาจจะมีการทดสอบสักนิดสักหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเครียดนะครับ ครูต้องการให้พวกเราได้จับรูปคิดกันซะมากกว่า ไม่ใช่ต้องการจะทดสอบอะไรให้มากมายนะครับ โอเคมาจับดิน
สอ
ดินเหนียวหรือเปล่าหรือว่าอะไร ดินสอใช่ไหมจำได้อยู่ไหมจำได้อยู่ใช่ไหมโอเค
สอง
จับดินสอจับลูก
สอง คิด
จินตนาการเลยจินตนาการเลย นั่งตัว ตรง
ตรง
0 1 2 3ไหนใครมีลูกคิดกี่คนช่วยยกมือหน่อย ใครมีลูกคิดกี่คนยกมือหน่อย1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7คน8คนนะครับ โอเคที่เหลือยังไม่มีเนาะเดี๋ยวค่อยไปเอา สะดวกไปเอาที่โรงเรียนปะ สะดวกไหม
สะดวกค่ะ
ถ้าใครสะดวกนะครับ ก็ไปเอาก่อนนะถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ ค้างไว้ก่อนได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพอดีเราจะมีแบบทดสอบให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันโอเคมาเอาใหม่จับดิ้น
สอ
สอ
ลูก
คิด
นั่งตัว
ตรง
ตรง
เซต0 1 2 3โอเค ต่อไปนี้นะครับ คุณครูจะบอกโจทย์นะครับ เป็นเลขโดยตรงนะครับ เลขโดยตรงหมายถึงอะไร นักเรียนสามารถบวกลบได้เลยเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตชูตัวอย่างก่อน อันนี้เป็นการทบทวนนะไม่ต้องเครียดนะครับ บวก2ก็ปัดขึ้นไป2เมตร บวก1ก็ปัดขึ้นไป1เมตร บวกอีก1ปัดขึ้นไป1เมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่คือเลขโดยตรงอ่ะมาคุณครูขออนุญาตบอกโจทย์เรื่อยๆนะครับ ครูจะปิดไมค์ของทุกคนก่อนนะครับ
ครูปิดไมค์ของครูด้วยครับ
ครูปิดไมค์ของครูค่ะ
<laughs> ปิดไมค์ของตัวเองด้วย <laughs> โอเคเอามานักเรียนครับจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3โจทย์ข้อที่1บวก2บวก1บวก1ลบ4บวก5เซต ตอบด้วยตอบด้วย
ห้า
ไม่
ห้า
เปิดเสียงไม่ต้องเปิดเสียงไม่ต้องเสียงอย่างนี้อย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ นักเรียน ตอบเลยแต่ครูจะอ่านปากของนักเรียนนะครับครูจะอ่านปากของเรานะครับดังนั้นไม่ต้องเครียดนะครับตอนนี้ คุณครูกำลังดูหน้านี้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครูกำลังเห็นหน้าพวกเราทุกคนหมดเลยนะครับครูกำลังอ่านปากของพวกเราทุกคนเลยนะครับครูจะดูแค่ว่า เราสามารถตอบได้ไวขนาดไหนเพราะว่าข้อสอบ ทบทวนมันเนี่ยโจทย์มันยังเป็นโจทย์ง่ายนะครับเอามาอีกทีหนึ่งจับดิ้น สอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3ครูขออนุญาตบอกโจทย์ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับเตรียมตัวบวก2บวก1บวก1ลบ4บวก5บวก3เซต8ถูกต้องเนี่ยหลายคนเลยตอบ <laughs> นั่นแหละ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 ครูอ่านปากออกนั่นแหละแบบนั้นแหละถูกต้องอ่ะข้อต่อไปบวก5บวก1บวก1ลบ2ลบ5บวก3บวก5ลบ6เซต โอเคข้อต่อไปบวก4ลบ4บวก5บวก1บวก1ลบ7บวก3บวก1บวก5ลบ9บวก2บวก1บวก5ลบ6บวก7ลบ8เซต เท่าไหร่ เดี๋ยว สุพิศรา เปิดไมค์
หนูพูดว่าไม่ทันค่ะ
ว้าย <laughs> ไอ้บัญชา เมื่อกี้ตอบอะไรบัญชา ตอบอะไรครับ
ผมก็พูดไม่ทันครับ
ไม่ทันเฮ้ยอะไรอะโจทย์ง่ายจะตาย ธนายุทธได้บอ
บอกว่าไม่ทัน
ไหนมีใครทันบ้างข้อเมื่อกี้ตอบอะไร ใครทันตอบหน่อย
หนูทันค่ะ
มีไหม
แต่หนูไม่มั่นใจค่ะ
ตอบอะไรเหรอตอบมาเลยตอบมาเลย ตอบอะไรครับ คำตอบคือ อะไรเร็ว โอ้คำตอบคือ1นะครับคำตอบคือ1นะครับเอามาเห็นไหมเราไม่ได้จับลูกคิดกันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นการทบทวนเนาะไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวครูจะมีสูตรให้ด้วยนะเตรียมตัวให้ดีนะครับ มา ข้อต่อไป เอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าใครมีกระดาษอยู่ใกล้ตัวมั่ง เอากระดาษมาสักแผ่นหนึ่ง
กำลังวาดลูกคิดครับ
เดี๋ยว <laughs> ว่าลูกคิดอยู่เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวครูจะบอกโจทย์5ข้อ นะครับแล้วก็ให้นักเรียนเขียนบนกระดาษนะครับแล้วเอาคำตอบมาโชว์หน้าห้องมาโชว์บนกล้อง โอเคปะ โจทย์ง่ายๆโจทย์ง่ายๆโจทย์ง่ายๆไม่ยากมากนะครับครูจะไม่บอกโจทย์ไวแบบเมื่อกี้คือการทบทวนนะโอเคมาจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3โจทย์ข้อที่1บวก3บวก1ลบ4บวก5บวก2เซต ข้อที่1ผ่านไปข้อนี้ไม่ได้ขีดค่าไปก่อนนะครับวันนี้ทบทวนวันนี้ทบทวนไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ ข้อไหนไม่ได้ขีดค่าข้อไหนไม่ได้ขีดค่านะครับใครที่ฟังไม่ทันขีดค่าไปก่อนนะครับต่อไปข้อที่2บวก4ลบ4บวก5บวก1ลบ6บวก7เซต ข้อที่2เรียบร้อยนะครับต่อไปข้อที่3นะครับครูบอกโจทย์ไว้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตบางคนไวอินเทอร์เน็ตบางคนช้ามันจะมีความหน่วงเยอะนะครับดังนั้นครูเลยจะไม่เปิดไมค์ของทุกคนนะครับเวลาครูจะถามอะไรเนี่ยครูจะ เจาะจงเฉพาะคนเพราะว่าครูมีชื่อของนักเรียนอยู่แล้วนักเรียนพิมพ์ชื่อมาอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันง่ายสำหรับครูนะครับขอบคุณมากเลยอ่ะต่อไปข้อที่3บวก4บวก5ลบ9บวก7บวกอีก1บวกอีก1เซต ต่อไปครับข้อที่4บวก3บวก1ลบ2ลบ2บวก5บวก4ลบ9บวก7เซต ต่อไปครับข้อสุดท้ายบวก4ลบ3ลบ1บวก5บวก2ลบ8ลบ7บวก1บวก1บวก1เซต โอเค5ข้อเรียบร้อยนะครับเด็กๆครับไหนเอากระดาษมาชูที่กล้องหน่อยคุณครูจะอ่านทีละคนเลย
เน็ตผมไวกว่าที่คิด
อ้าวเร็ว ก็ดีแล้ว <laughs> ก็ดีแล้วใครเน็ตไวก็ดี
ไม่ทันเลยค่ะ
เฮ้ยครูอ่านไม่ออกว่ากล้องมันไม่ชัด โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว stop เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวครูเฉลยนะครับถ้าเกิดถูกนักเรียนติ๊กถูกถ้าเกิดผิดนักเรียนกากบาทแล้วกันเนาะข้อที่1ตอบ7ข้อที่2ตอบ7ข้อที่3ตอบ9ข้อที่4ตอบ7ข้อที่5ตอบ3นะครับ5ข้อแรกนะครับมีใครผิดไหม ถ้ามีพยักหน้าถ้าไม่มีส่ายหน้า อะไรมีคนผิดเหรอ ไม่มี
3 ถึง 5ไม่ทันเลยค่ะ
เกิดจากอะไรเกิดจากอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
3 ถึง 5 ไม่ทันจริงๆครับ
เกิดจากอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
อินเทอร์เน็ต
อ๋ออินเทอร์เน็ตแล้วเมื่อกี้ใครที่บอกว่าเน็ตผมไวกว่าที่คิดนะครับ
4 ถึง 5 ไม่ทันครับ
ไวมากผมฟังไม่ทัน
โอเคไม่เป็นไรครูบอกแล้วมันมีข้อจำกัดเยอะเราถึงไม่มีปัญหาไงก็เดี๋ยว รอบหน้าน่าจะสนุกกว่านี้นะครับโอเคนี่คือการทบทวนการบวกลบเลขโดยตรง ใครมีปัญหาไหม1 ถึง 9ไม่น่าจะมีเนาะโอเคมาเรื่องต่อไปนะครับวันนี้เรามีเวลากันถึงประมาณ9 โมงใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียนวิชาต่อไปใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันถึง 8:50นี่ ถึง9 โมงไหวปะพอดีมันเริ่มช้าไงเนาะ ก็เดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะโอเคมาเรื่องต่อไปนะครับเมื่อกี้การทบทวนเลขโดยตรงผ่านแล้วต่อไปการทบทวนสูตรฐาน5บวก2ตอนนี้มีอยู่2เนาะจะบวกอีก2บวกได้ไหมได้ตอนนี้มีอยู่4คำถามถ้าเกิดครูอยากจะบวกอีก3นะครับ ในลูกคิดนักเรียนข้างล่างเนี่ยมี3ให้บวกไหมคำตอบคือมันไม่มีเนาะข้างล่างเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงต่อครับเราต้องไปยืมจากข้างบนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าการใช้สูตรฐาน5ก็คือการจับคู่ให้ได้5 1คู่กับอะไรใน5 1คู่กับ4 2คู่กับอะไรครับ3 3คู่กับ2 4คู่กับ1เหมือนนักเรียนมีตังอยู่5บาทเหรียญ5บาทอยู่1เหรียญใช่ไหมไปซื้อลูกอมอยู่1บาทใช่ไหมครับแม่ค้าทอนกลับมา4บาทอันเนี้ยถือว่าถูกใช่ไหมอันนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้มีอยู่4ถ้าเกิดครูอยากจะบวกอีก4นะครับมันไม่มี4ให้บวกเราก็ต้องยืมจาก5 4คู่กับอะไร1เราต้องการแค่4ใช่ไหมเราก็ต้องคืนไป1บวก5ลบ1นี่คือสูตรฐาน5พอจำได้ไหม ถ้าจำได้ชู1นิ้วถ้าจำไม่ได้ชู2นิ้ว โอเคแสดงว่าจำได้หมดเลยเนาะโอเคเยี่ยมมากเมื่อกี้คือสูตรฐาน5นะครับต่อไปคือสูตรฐาน10ตอนนี้มีอยู่8ครูอยากจะลบ3ลบได้ไหมได้เอ้ยขอโทษลบ3ลบได้ไหมได้อยากจะลบ5ลบได้ไหมได้อยากจะบวก4บวกได้ไหมได้ครูอยากจะบวก4ข้อนี้ใช้สูตรฐาน5หรือสูตรฐาน10ถ้าใช้สูตรฐาน5ชู1นิ้วถ้าใช้สูตรฐาน10ชู2นิ้ว มีคนโดนหลอกเยอะเลยนะครับข้อนี้ยังเป็นสูตรฐาน5อยู่เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม5มันยังไม่ได้ถูกใช้งาน จำได้ป่ะจำได้ป่ะพอนึกออกยังถ้าเกิด5มันยังไม่ถูกใช้งานก็ต้องใช้สูตรฐาน5ก่อนตอนนี้มีอยู่4ครูอยากจะบวกอีก4ก็ต้องใช้สูตรฐาน5ก่อนในสูตรฐาน5 4คู่กับอะไรครับ4คู่กับ1ทำยังไงบวก5ลบ1ตอนนี้คำตอบคือ8นะครับครูอยากจะบวกอีก4คราวนี้มี4ให้บวกไหมไม่มีใช้สูตรฐาน5ได้ไหม ไม่ได้แล้วคราวนี้ต้องใช้สูตรฐาน10มีใครรู้บ้างในสูตรฐาน10 4คู่กับอะไร ครูขอถาม
หกค่ะ
โอเคเยี่ยมมากคำตอบคือ6ทำยังไงครับลบ6บวก10เยี่ยมมากนะครับอ้าวมาเดี๋ยวครูจะดีดในลูกคิดให้ดู โอเค อันนี้คือลูกคิดของนักเรียน นะครับ บวก2บวก2นะครับตอนนี้มีอยู่2ครูอยากจะบวกอีก3ครูจะใช้สูตรฐาน5หรือสูตรฐาน10ใช้สูตรฐาน5ก่อนเพราะว่า3มันยังไม่ถูกใช้งานจะบวกอีก3 3คู่กับอะไรเนี่ย5 3คู่กับ2ก็บวก5ลบ2ตอนนี้มีอยู่7ครูอยากจะบวกอีก3เป็นครั้งที่2คราวนี้ใช้สูตรฐาน5อีกได้ไหมครับไม่ได้แล้วเพราะว่า5มันถูกใช้ไปแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องใช้สูตรฐาน10 3คู่กับอะไรใน10ครับ3คู่กับ7ก็ลบ7บวก10เซตคำตอบคือ10นะครับนี่คือการ บวกลบเลขติดสูตร ทุกคนทันไหม จำได้ไหมพอนึกออกยัง
จำได้
โอเค เดี๋ยวครูจะ
จำได้
ถามทีละคนเลยนะครับครู จะขออนุญาตให้นักเรียนเปิดไมค์นะแล้วก็ครูจะถามว่าสมมติสูตรฐาน10 2คู่กับอะไรนักเรียนก็ตอบ8พอเข้าใจปะครูจะถามคู่ของตัวเลขครูไม่ได้ต้องการคำตอบที่เป็น45บวก38วันนี้ยังนะครับยังก่อนเพราะนักเรียนบางคนยังไม่มีลูกคิด วันนี้ต้องการทดสอบแค่ว่านักเรียนจำสูตรฐาน5กับสูตรฐาน10ได้แค่ไหน โอเคนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณครูขอเริ่มเลยนะครับเด็กชายบัญชาเปิดไมค์ในไมโครโฟนหน่อยครับ
ครับ
โอเคสูตรฐาน5 1คู่อะไร
สี่ครับ
3
สองครับ
4
หนึ่งครับ
สูตรฐาน10 7
สามครับ
5
ห้าครับ
เยี่ยมมากผ่านครับต่อไปกัญญาณัฐภวระครับ สูตรฐาน10 9
หนึ่ง
7
สาม
5
ห้า
2
แปด
ฐาน5 3
7
นานมาก <laughs> นานมาก ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณครูบอกว่าสูตรฐาน5นะครับสูตรฐาน5 3คู่กับอะไรเร็วเอาใหม่ ข้อสุดท้ายแล้วเร็ว3คู่กับ มีตังอยู่5บาทต้องการอีกกี่บาทให้ครบมีตังอยู่3บาทต้องการอีกกี่บาทให้ครบ5บาทเร็ว
2
<laughs> โอเคต่อไป อภิชยาเหล่าดี เปิดไมโครโฟนจะไม่หนูโอเคฐาน10 1
9
5
5
4
6
3
7
ฐาน5 2
3
เยี่ยมมากนะครับนักเรียนครับต้องพยายามตอบแบบนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาเราทำในลูกคิดอะ นักเรียนดูนะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ เวลาเราทำในลูกคิดนะครับสิ่งที่นักเรียนเวลานักเรียนทำอ่ะ นักเรียนไม่ได้มานั่งท่องสูตรอยู่นะครับสิ่งที่นักเรียนจะทำนักเรียนคือ คุณ <laughs> นักเรียนจะคิดแค่คู่ของตัวเลขบวก3ครูอยากจะบวกอีก8 8คู่กับ2ก็ลบ2บวก10อยากจะบวกอีก9 9คู่กับ1ลบ1บวก10อยากจะบวกอีก8บวกได้เลยอยากจะบวกอีก9 9คู่กับ1ลบ1บวก10อยากจะบวกอีก3 3คู่กับ7ลบ7บวก10เห็นไหม สิ่งที่นักเรียนต้องทำนักเรียนพอเข้าใจตัวเองไหม นะครับนักเรียนคิดถึงคู่ของมันให้ไวที่สุดคำตอบนักเรียนจะได้มาไวมากนะครับเมื่อกี้ผ่านไป3คนละต่อไปวรัชยา คุณครูจะถามน้อยลงนะแต่ครูจะถามไวขึ้นนะครับเตรียมตัวฐาน10 9
1ค่ะ
4
6ค่ะ
7
3ค่ะ
โอเคผ่าน ต่อไปปิยพร9ปิยพรเฮ้ปิยพรได้ยินครูป่ะเฮ้ปิยพร โอเค9ฮะ9คือ9คู่กับอะไรเร็ว1ครูรู้ว่าเธอตอบ1แต่ครูไม่ได้ยินเสียงเธอเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค อิสริยาพร มาฐาน5 2
3
7
3ค่ะ
เมื่อกี้ครูพูดถึงสูตรฐาน5แต่ครูพูดถึง7มันมีคู่เหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่ เธอตอบถูกแล้วนะครับ สมมุติเวลาเราทำอยู่ใช่ไหมเราคิดว่ามันเป็นสูตรฐาน5ใช่ไหมแต่มันไม่มีคู่ของมันนักเรียนสามารถนึกถึงสูตรฐาน10ได้เลยสิ่งที่นักเรียนทำมาถูกแล้วนะครับตอบ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วมั่นใจในตัวเองด้วยนะครับ อ่ะขออีก2ข้อฐาน10 7
3
9
1
โอเคเยี่ยมต่อไปธนายุทธ ฐาน5 4
1ครับ
2
3ครับ
3
2ครับ
9
1ครับ
เยี่ยมมากไม่โดนหลอกนะครับโอเคต่อไปมุจลิน คุณครูไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับมุจลินหรือ มุจลินหรือมุจลิน โอ้ชื่ออ่านยากข้ามดีกว่า <laughs> ต่อไปสุธินี
ค่ะ
สุธินี ฐาน10 9
หนึ่งค่ะ
ฐาน5 3
สองค่ะ
ผ่านต่อไป สุพิศรา ฐาน5 1
คะอะไรนะคะ
ฐาน5ครับ1
4ค่ะ
ฐาน10 9
1ค่ะ
ฐาน10 8
2ค่ะ
โอเคต่อไปปานิสรา ฐาน5 4
หนึ่งค่ะ
ฐาน9 10
หนึ่งค่ะ
<laughs> มีฐาน9ด้วยเหรอ <laughs> ทำไมโดนหลอกง่ายจัง <laughs> โอเคกูล้อเล่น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 ตอบถูกแล้วตอบถูกแล้วตอบเลยเดี๋ยวข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยพอดีได้แล้วต่อไปภูเดช เหลือ2คนละเหลือ2คนละ ภูเดชครับ ขอยากยากเยอะเยอะๆใช่ไหม ใช่ ฐาน10 9
หนึ่งครับ
5
ห้าครับ
4
หกครับ
7
สามครับ
2
แปดครับ
6
สี่ครับ
1
เก้าครับ
เยี่ยมมาก นักเรียนครับถ้าเกิดนักเรียนตอบได้แบบนี้ทุกข้อนะครับนักเรียนสามารถทำลูกคิดได้แบบ infinity แน่ๆนะครับคนสุดท้ายครับระดาสา เปิดไมค์ลูกโอเค4
6ค่ะ
ครูยังไม่ได้บอกเลยสูตรฐาน5หรือสูตรฐาน10
เอา
<laughs> เยี่ยมมากนะครับให้นึกถึงสูตรฐาน10ไว้ก่อนนะครับส่วนใหญ่มัน จะเป็นสูตรฐาน10นะครับมันจะขึ้นไปหลักใหม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสูตรฐาน5ได้ใช้นิดเดียวได้ใช้ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องสูตรฐานผสมนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะทำแบบทดสอบสักนิดสักหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ลืมกันนะครับเดี๋ยวตอนเปิดเทอม น่าจะมันแหละเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ 9 โมงพอดีเป๊ะเลยนะครับมีใครมีคำถามอะไรไหมเดี๋ยวคุณครูจะเลิกแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเรียนวิชาต่อไปละ มีใครมีคำถามกด1นะครับไม่มีคำถามกด2นะครับ โอ้มีแต่คนกด2เลยโอ้โอเคโอเคโอเคนะครับก็งั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูขอตัวก่อน ห้องนี้ก็อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็ เดี๋ยวคุณครูจะออกคนเดียวนะครับงั้นวันนี้นะครับคุณครูขออนุญาตขอตัวก่อนถ้าเกิดมีอะไรสงสัยนะครับพิมพ์ไปในไลน์กลุ่มได้เลยคุณครูพร้อมตอบนะครับโอเคเด็กๆครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ขออนุญาตส่งต่อคืนครูยาเลยนะครับบ๊ายบาย